สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอยู่ใน Roblox เนาะซึ่งวันนี้นะคะพี่ก็ จะมาขายไอติมนะคะ เนื่องจาก ทุกคนต้องรู้ไว้นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนก็มีคนอยากกินไอติมแน่ๆพี่ก็เลยว่ามาขายเอากำไรดีกว่านะคะ ก็ในเมื่อหน้าร้อนมันก็ต้องกินไอติมถูกปะทุกคนนี่ไงเราก็ซื้อแล้วก็เอามาขายซะเลย ตอนนี้เรามีตังค์17 บาท เราสามารถไปด้านนอกได้แล้ว เขาน่าจะกินสตรอเบอรี่กันนะ เอาสัก 2-3 ด้าม โอ้ยไม่มีที่เก็บพอมีแค่เนี้ย อุ้ยนั่นไงมีคนกินรสสตรอเบอรี่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปสอบถามลูกค้ากันนะคะ ว่าทำไมถึงเลือกกินรสสตรอเบอรี่คะ อ้าวคุณลูกค้าคะทำไมถึงเลือกกินรสสตรอเบอรี่เหรอคะ ก็พอดีว่า ผมชอบกินสตรอเบอรี่นะครับ แล้วรสนี้มันอร่อยดีก็เลยชอบ โอเคค่ะ ได้ค่ะ นี่ค่ะ วิราคาดีจังเลย คุณลูกค้าคะ รับสตรอเบอรี่ไหมคะ ไม่มีอะ หมดแล้วอะ วิ่งกลับไปซื้อไอติม สตรอเบอรี่ได้รายได้ดีจังเลย เมื่อกี้แอบเห็นช็อกโกแลต ขอซื้อช็อกโกแลตสักไป2แท่งแล้วลองไปขายดูนะ จะได้ราคาเท่าไหร่กันนะ แถวนั้นป้านาช็อกโกแลต หมู่บ้านไกลจังเลยอ่ะ วิ่งเมื่อยแล้วนะ วิ่งจนเมื่อยแล้วนี่ไงช็อกโกแลต อันนี้ค่ะช็อกโกแลตค่ะคุณลูกค้า โอ้โห 20 บาทเลยเหรอ ดีจังเลย อ๋อ ขอบคุณค่ะ มี2แท่งเลยนะคะ แค่นี้2แท่งก็ได้40 บาทแล้วค่ะ จะรีบกลับไปซื้อค่ะ เดี๋ยว ต้องกลับไปที่ตรงเดิม ขอซื้อไอติมเพิ่มหน่อยได้ไหมคะคุณลุง คุณ อ๋อผิดคนค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ใช่ลุงขายไอติม <laughs> ขอโทษ I'm so sorry อุ้ยคนนี้ไม่ตู้ขายไอติมด้วย สวัสดีค่ะคุณลุงขอซื้อไอติมหน่อยนะคะ ไอติม professional เอารสอะไรดี เอาเป็นเลมอนละกัน เลมอน ลองเอาเลมอนไปขาย เลมอนน่าจะสีขาวตรงนู้นแหละรีบวิ่งไปดีกว่า เราจะได้ซื้อได้สักที เดี๋ยวก็ต้องไปซื้อรถ เลมอนมาแล้วค่ะมีใครรับเลมอนไหมคะ นี่ค่ะโอ้โห38 บาท กลับด่วนๆ ถึงแล้วขอซื้อที่ใส่ไอติมหน่อยค่ะต้องใช้กี่บาทคะ200เหรอคะ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะขอตัวไป ซื้อไอติมไปขายก่อนดีกว่า มี53 บาท ช็อกโกแลตละกันคุ้มและ ซื้อไป4แท่งไปขายก็คุ้มแล้วค่ะ ช็อกโกแลตค่ะ ไอติมช็อกโกแลตอร่อยอร่อยค่ะ ไอติมช็อกโกแลตค่ะ เอาไหมคะ วิตรงนั้นกลุ่มคนช็อกโกแลตนี่ว่ะชอบกันมากเลยสินะ นี่แท่งสุดท้ายของผู้โชคดี81 บาทและกลับไปซื้อไอติมแพงๆมาขายดีกว่า ต้องกะที่จะได้หลายแท่งอะ เราจะรีบขายไอติม จะได้200เราจะได้ซื้อตู้ได้ เชอรี่ เอาเชอรี่แล้วกันนะคะขอแท่งหนึ่งพอค่ะ อ๋อมาวิ่งเร็วได้ทุกคน อ๋อ มาวิ่งเร็วได้นี่เองพี่เพิ่งรู้โอเค ต้องกดค้างนะคะถึงจะวิ่งเร็ว อันนี้2แท่งก็พอละ วิ่งไปค่ะวิ่งวิ่งวิ่ง เชอรี่คู่รักค่ะคู่รักค่ะเชอรี่ค่ะ วิ่งยับยับค่ะวิ่ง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 ต้องรีบขายค่ะต้องรีบขายเดี๋ยวไอติมละลายหมดนะคะ เชอรี่ได้ประมาณ3แท่งค่ะ วิ่งค่ะวิ่งค่ะวิ่งค่ะถึงเวลาที่ต้องไปแล้วค่ะถึงเวลาที่ต้องไปแล้วค่ะถึงเวลาแล้วค่ะถึงเวลาแล้วค่ะ วิ่งค่ะ เชอรี่ไหมคะมีใครรับเชอรี่ไหมคะ เชอรี่นะคะเชอรี่นะคะ เชอรี่ค่ะเชอรี่เชอรี่ อร่อยนะคะทุกคนลูกค้าคะตอนนี้มี200 บาทแล้วค่ะแต่ขอซื้อไอติมมาขายอีกสัก นิดนึงก่อนนะคะ แอปเปิลเขียวต้องไปไกลไหมอะเดี๋ยวมองก่อน ตรงนั้นมีสีชมพูอย่างเดียว แอปเปิลเขียวน่าจะต้องไปไกล เพราะฉะนั้นซื้อเชอร์รี่มาเยอะๆก่อน เชอร์รี่4แท่งแล้วก็ไปขายแล้วก็กลับมาก็ได้เงินไปซื้อรถกันค่ะ จูจูจู เชอรี่เชอรี่เชอรี่ค่ะเชอรี่ค่ะเชอรี่ เชอรี่อร่อยอร่อยค่ะมาแล้วค่ะเชอรี่ เชอรี่อร่อยอร่อยที่จะทำให้คุณลูกค้ายิ้มได้ค่ะ ตอนนี้มีเงิน300กว่า แต่ว่าตอนนี้ต้องฟาร์มเงินให้ถึง500ก่อนแล้วกันนะ แอปเปิลเขียวถึงต้องวิ่งไกลก็ต้องซื้อ เพราะมันน่าจะได้ดีกว่าราคานะ ไหนแอปเปิลเขียวไหนแอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียวน่าจะอยู่ตรง แถวนั้นปะ เราเห็นแต่กลุ่มคนสีเนี่ย แอปเปิลเขียวต้องอยู่สิ มีคนชอบช็อกโกแลต มีคนชอบช็อกโกแลตอย่างเดียว เลมอน และแอปเปิลเขียวเหรอคะ ขอโทษนะหนูไม่มีใครกินแอปเปิลเขียวที่นี่หรอกพวกเราทุกคนแพ้แอปเปิลเขียวพวกเราทุกคนไม่ชอบแอปเปิลเขียวเพราะฉะนั้นหนูไปหาที่อื่นเถอะ ค่ะ ดิฉันทราบแล้วค่ะดิฉันจะกลับไปที่นี่นะคะ แล้วก็จะวิ่งไป ฝั่งนี้ค่ะ ไปหาฝั่งแอปเปิลเขียวฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ ยอมค่ะ ยอมใจเลยล่ะค่ะว่าทำไมไม่มีแอปเปิลเขียวนะคะเขาน่าจะเอามารวมไว้ที่เดียวให้หมดแต่ก็น่าจะง่ายไปนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องวิ่งไปนั่นไงแอปเปิลเขียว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 ตรงนั้นน่ะ ต้องรีบซื้อ รีบขนได้เยอะๆแล้วจะได้ขายหลายๆรถ แอปเปิลเขียว4แท่งค่ะ4แท่งนะคะคุณลูกค้าคะแท่งสุดท้ายค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆค่ะที่รับซื้อไอติมของหนูนะคะ หนูดีใจแบบเหลือล้นมากๆค่ะไป ลืมไปกลับไปที่นู่นแล้วแล้วก็ซื้อรถเลย ขอซื้อรถหน่อยค่ะคุณลุง โอ้ หนูซื้อได้แค่นี้เหรอคะเนี่ย วางแบบ3ถาด ก็ได้ค่ะ คุณลุงคะ มันก็ถาดเดิมนี่คะคุณลุง แล้วทำไมมันถึงใส่ได้ถามแท่งล่ะคะ นินจาฮาโตริจอยมาขายไอติมด้วยกันไหมคะ นี่ตังเหลือก็ซื้อไป ประมาณนี้ละกันนะคะแล้วเหลือตังค์เท่านี้ก็ซื้ออันนี้ไป ซื้ออันนี้ไปเยอะๆหน่อยก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าเราตังค์หมด เอาไปขายแถวนู้นดีกว่า เอาไปขายแถวนู้น คุณลูกค้าแค่นี้ค่ะ เป็นการเสิร์ฟไอติมที่อร่อยมากนะคะเพราะว่า วิ่งวิ่งวิ่งเห็นด้านหน้าไหม มีสีเขียวอยู่กับสีเหลืองเหลืองต้องไปไกลมั้ง นั่นไงสีเหลือง เหลืองฝั่งนี้เหลืองฝั่งนี้ ขายสีเหลืองก่อนเหลืองเหลืองเหลืองอุ้ยแพงอยู่แพงอยู่แพงอยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็กลับไปที่ร้านไปซื้อของเติมค่ะ ทุกคนคะของเติมเนี่ย เราต้องซื้อแบบแพงๆหน่อยปะ สักสีส้ม2และอันนี้1ประมาณนี้นะคะ พอดีตังเหลือเท่านี้ได้แค่นี้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะหนูเอาของมาส่งค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าวหนูกำลังวิ่งเอาไปส่งนะคะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เฮ้ยทุกคนจะบอกว่าอันนี้ก็เล่นง่ายนะเข้าใจง่ายดีว่าเล่นยังไง ก็แค่ซื้อไอติมแล้วเอาไปขายให้ได้กำไรนะคะทุกคนทุกคนซื้อมาแค่ไม่กี่บาทขายได้แพงมากเลยนะ ใครจะบ้าซื้อวะเนี่ยไอติมแพงๆเนี่ยแท่งละ180เนี่ย เอาตังค์ไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ คุณลูกค้าคะ ไปกินอย่างอื่นได้เลยนะคะ180เนี่ยกินแบบแซลมอนซาซิมิได้เลยนะคะ ทำไมดิฉันเปิดไม่ได้อะคะ ดิฉันต้องวิ่งไปเปิดแถวนู้นเหรอคะ หรือดิฉันต้องทำยังไงคะ ทุกคนพี่ว่าแล้วเราต้องวิ่งไปเปิดตรงนู้นทุกคนเห็นถนนเส้นนั้นปะไป เราวิ่งกัน ซื้อไอติมมาแล้วไม่อยากให้สูญเปล่าทุกคนไอติมต้องแพง ตรงนั้นมีทางเชื่อมมาตรงนี้ นั่นไงไอติมสีส้ม คุณลูกค้าคะ หนูเอาไอติมสีส้มมาขายนะคะ ไอติมสีส้มค่ะ ไอติมที่อร่อยอร่อยอะค่ะรสส้มชาไทยอะไรว่าไปค่ะ ได้ตังค์ไอติมแค่ละ300กว่าว้าวแพงมากค่ะ มาอีกสักนิดนึง สีส้มไปขาย แถวนี้ก็วิ่งไปนิดนึงก็ เอาให้คุ้มๆก็อาจจะไปบานาน่าแล้วก็อาจจะไปเชอรี่อาจจะไป อันนี้ อ๋อ ไม่มีพื้นที่แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน วิ่งไปเสิร์ฟทั้งอย่างนี้แหละ เสิร์ฟอย่างนี้หน่อยไม่เป็นไรหรอก ไม่ลำบากมาก วิ่งไปเสิร์ฟ ตรงนู้น สีเหลืองเหลืองรู้สึกจะอยู่ตรงนั้นนั่นไงเจอแล้วคุณลูกค้าคะ ซื้อไอติมไหมคะ แท่งเดียวแท่งสุดท้ายนะคะใครจะซื้อคะ ฉันขอค่ะฉันขอค่ะ แท่งละเท่าไหร่คะไม่บอกค่ะ เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินค่ะ แท่งละ180เอง ไปไวจังคุณลูกค้า ยังพูดไม่ทันขาดคำไม่ใช่หรอวะคะแท่งละ180เอง เองนี่คือแปลว่าถูกนะทุกคน แต่ว่า โหแบบถ้าพูดว่า เองนี่คือต้องค่อนข้างโอเคเลยนะทุกคนแท่งละ180คือแพง มันแพงนะคะ แต่ถ้าเขาพูดว่าเองนี่ก็ถูกนะแต่ว่า ถ้าเขาพูดว่าแท่งละตั้งอ่ะมันถึงเรียกว่าโอเคนะทุกคน ทุกคนเดี๋ยวพี่ขอซื้อไอติมเพิ่มละกัน เอาไอติมนี้ เอาอัน นี้ แล้วก็เอาอันนี้ ไม่ ทำไมอ่ะ อ๋อซื้อไม่ได้ละตังหมดละ ตังซื้อให้หมดเลย ทุกคนดูนี่สิ พี่จะเอาไอติมไปขาย งั้นพอดีกว่าทุกคน งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพี่ก็ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พี่เอิร์ธก็ไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปนะทุกคน